เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ครูก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่
ตอนนี้เราก็ได้มายืนอยู่ ในอาณาบริเวณของพระที่นั่งวิมานเมฆนะครับในเขตพระราชวังสวนดุสิตซึ่งสร้างตั้งแต่ครั้งรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้าของเรานะครับ พระที่นั่งวิมานเมฆนะถือว่าเป็นพระพระที่นั่งที่สร้างเป็นที่ประทับนะฮะ ของสำหรับพระมหากษัตริย์และก็พระตำหนักฝ่ายในของเจ้าที่ฝ่ายในนะครับสร้างเป็นรูปตัว L นะรูปตัว L นะชั้นล่างสร้างด้วยก่อด้วย ก่อด้วยอิฐนะครับชั้นบนทั้งหมดนะสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลังซึ่งตอนนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นพระที่นั่งไม้สักทองที่ใหญ่ที่สุดโบราณที่สุดนะฮะเก่าแก่ที่สุดของของโลกแล้วนะครับซึ่ง ในส่วนของเขตพระราชวังดุสิตก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมานะครับห้องจัดแสดงทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สามสิบเอ็ดห้องนะครับแต่ก่อนเคยเป็นห้องที่ประทับนะฮะของพระบรมราชเทวีพระอัครชายาคือ ผู้ที่มีที่เรียกว่ามีศักดิ์นะฮะสำคัญสำคัญทั้งหลาย เป็นฝ่ายในทั้งหมดนะครับแล้วก็ รูป L shape นะฮะ จะเป็นปีกไปด้านซ้ายจากด้านซ้ายด้านขวาด้านละหกสิบเมตรนะครับเป็นสี่ชั้นไม่นับไม่นับ อาคารที่เป็นรูปโดมนะฮะอาคารทรงแปดเหลี่ยมซึ่งเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในสมัยนั้นนะครับซึ่งพระที่นั่งที่นั่งวิมานเมฆปัจจุบันนี้ก็ได้จัดเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงนะฮะ จัดแสดงพระราชทรัพย์นะฮะหมายถึงว่าพระราช สิ่งของนะฮะซึ่งเป็นสิ่งของส่วนพระองค์ตั้งแต่ครั้ง ในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็ของ ข้าราชบริพารโดยเฉพาะพระอัครมเหสีพระบรมราชเทวีต่างๆนะคะซึ่ นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดได้นะสวยงามมากๆแล้วก็มี มีสิ่งที่ มีคุณค่านะก่อต่อการทัศนศึกษาหาความรู้มากๆนะครับซึ่ง คนไทยนะฮะภูมิใจมากๆที่พระที่นั่งวิมานเมฆแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนนะฮะเป็นมรดกโลกด้วยนะฮะแล้วก็เป็นความภูมิใจของคนไทยที่พระที่นั่งที่สร้างโดยไม้สักทององค์ที่ใหญ่ที่สุดเก่าแก่ที่สุดและสวยงามที่สุดนะฮะเป็นศิลปะแบบ แบบทางตะวันตกเนี่ยนะเหลือเพียงแห่งเดียวของโลกนะฮะ
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจง่ายความชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทันบนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มายาจะบ้าก็ในเมืองเรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่